และนี่ก็คือผลงานการตั้งกล้อง จากการทำหลุมดักปลาครับ ดูกันเต็มทรายสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงของการเก็บเกี่ยวครับ ซึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการทำหลุมดักปลารอบนี้เราใช้กระถางนี่นะฮะกระถางต้นไม้ที่เราเอาไว้ปลูกต้นไม้นี่เลยครับ หยิบเอามาทำหลุมดักปลารอบนี้ครับ เพราะว่ายังมีน้ำขัง เวลาเราทำหลุมเนี่ยน้ำอาจจะซึมเข้าไปได้ ก็เลยใช้วิธีการก็คือเอากระถางต้นไม้นี่แหละครับ มาทำเป็นหลุม พอขุดได้ที่ก็ใช้ไม้ตอกๆหน่อยครับเพราะว่ามันจะมีการดันขึ้นมา หลังจากได้ที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนี่เลยครับคือผลงานของการทำหลุมดักปลารอบนี้ครับ
เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับหลุมดักปลาของเรา เดี๋ยวเอาขี้ตมลึกๆมาใส่ แล้วติดตามผลงานกันครับ ว่าจะมีปลาโดดหรือเปล่า หรือจะมีการตั้งกล้องด้วยเผื่อบางคนบอกว่าเอ้ยสร้างภาพหรือเปล่าเอาปลามาใส่แล้วทำคอนเทนต์ เดี๋ยวดูกัน
และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนี่แหละครับกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดอันรานกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์มาพร้อมเสาอากาศคู่ เชื่อมต่อด้วย Wi-Fi แถมกันน้ำและที่สำคัญมันหมุนได้ถึง 360 องศา ใช้งานง่ายเพียงแค่ติดตั้ง และที่สำคัญเลยนะหมดห่วงเรื่องพลังงานเพราะสามารถใช้งานได้นานทั้งวันทั้งคืน แถมติดตั้งก็ง่ายเนี่ยแค่มี cable tie กับขาตั้งกล้องกับหลักที่มีความแข็งแกร่งแค่นี้วิธีการดูง่ายๆก็แค่เปิดแอปเพียงเท่านี้เราก็ได้มุมภาพสวยๆมองดูจังหวะปลากระโดดได้แบบง่ายๆจากที่บ้านเรามาดูกันครับว่าปลากระโดดรอบนี้จะมีเข้ากันหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
นี่ครับผลงานครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับผม
และนี่ก็คือคลิปของเราของวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าจุ๊กซิมไซสวัสดีครับ